เครียดนะฮะเอาปิดท้ายข่าวนี้จะได้ระมัดระวังหน่อยที่นครศรีธรรมราชคนไปโรงพยาบาลก็เดือดร้อนจะแย่อยู่แล้วสองโจรหนุ่มสาวเป็นแฟนกันคุณผู้ชมฮะ นี่กล้องวงจรปิดจับภาพได้เข้าไปที่โรงพยาบาลนะฮะไปขโมยของครับนี่ฮะ ไปกัน2คนนะฮะ ฝั่งผู้ชายเนี่ยอายุ17ผู้หญิงเนี่ยอายุ23เสร็จปุ๊บเข้าไปในโรงพยาบาลคุณผู้ชมดูจากภาพนี้ฮะ เปิดไปปุ๊บไปด้อมๆมองๆนี่ฮะ แล้วไปเจอกระเป๋าของเจ้าหน้าที่ ค้นกระเป๋าเจอกุญแจรถแม้ฉลาดฮะคุณผู้ชม เอากุญแจรถไปเปิดรื้อของในรถ Honda Accord ของเจ้าของเขาแล้วขโมยของไป นี่แล้วเอาเอกสารทั้งหมดมาโยนทิ้งไว้อย่างนี้เอาแต่ของมีค่าในกระเป๋าไปคุณตูนดู
คือไปเจอกุญแจเขาแล้วเอากุญแจมาเปิดรถเขา
แม้ฉลาดอะไรขนาดนั้นฮะ นี่ฮะแต่ที่สุดแล้วจับได้แล้วฮะคุณผู้ชมฮะนี่ไปจับได้ที่บ้านเช่าหลังหนึ่งไม่มีเลขที่นะครับอยู่ที่ถนนพัฒนาการทุ่งปรังที่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชเจ้าตัวรับสารภาพบอกว่าเป็นแฟนกันก่อนหน้านี้ไม่เคยเลยไม่เคยขโมยของมาก่อนเลยเนี่ยฮะเนี่ยทำเป็นครั้งแรกเนี่ยมักจะพูดกันอย่างเงี้ยเนี่ยฮะแต่สุดท้ายจนมุมก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะนี่ฮะ